ย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนครับมีเหตุการณ์สำคัญที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนไปทั่วโลก เหตุการณ์นั้นก็คือ สงครามกระแสไฟฟ้า หรือ War of the Currents กระแสไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก ในปัจจุบันนั้นมีอยู่ สอง ระบบครับก็คือ ไฟฟ้ากระแสตรงกับไฟฟ้ากระแสสลับ สงครามกระแสไฟฟ้านี้ก็คือช่วงเวลาที่มีการแข่งขันของ สอง ระบบนี้แหละครับ ว่าระบบไหนที่จะใช้ส่งพลังงานไฟฟ้าไปใช้ในที่ต่างๆ ได้ดีกว่ากัน การต่อสู้ในครั้งนั้นครับมีตัวละครหลักๆอยู่ สอง ฝั่งก็ได้แก่ ฝั่งไฟฟ้ากระแสตรงที่มีผู้นำก็คือโทมัสอันวา เอดิสัน ใช่แล้วครับ เอดิสันคนเดียวกันกับที่เรารู้มาว่าเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าคนแรกนั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเอดิสันไม่ใช่ผู้ที่ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าได้เป็นคนแรกนะครับ คือในตอนนั้นมีหลอดไฟฟ้าใช้กันอยู่แล้ว แต่มันมีความทนทานน้อย ใช้งานได้แค่ ห้าหก ชั่วโมงก็หมดอายุการใช้งานแล้ว แถมยังมีราคาที่แพงมากด้วย ก็ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยม คนในสมัยนั้นก็ยังนิยมการใช้เทียนกันอยู่เหมือนเดิม แต่ในขณะนั้นครับก็มีนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์หลายคนครับที่ทำการทดลองประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้น และก็เป็นเอดิสันครับที่พัฒนาหลอดไฟฟ้าใช้งานได้เกิน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ซึ่งถือว่านานมากๆเลยครับ เอดิสันเคยบอกว่าจะผลิตหลอดไฟให้ใช้ได้นาน และราคาถูกกว่าเทียน จนมีแต่เศรษฐีเท่านั้นแหละที่ยังจุดเทียนใช้ คือเอดิสันเนี่ยนะฮะ นอกจากจะเป็นนักประดิษฐ์แล้วแกก็ยังเป็นนักธุรกิจตัวฉกาจด้วยนะฮะ ทีนี้พอแกประดิษฐ์หลอดไฟขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงให้ขายได้ ก็ต้องทำการตลาดให้คนใช้ไฟฟ้าครับ เอดิสันไม่รอช้าครับเปิดโรงงานผลิตไฟฟ้าขายซะเลย แกก็เลือกเปิดเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้ากระแสตรงแล้วครับ โดยตั้งสถานีจ่ายไฟที่เมืองแมนฮัตตัน ส่งกระจายไปทั่วนิวยอร์กเลยฮะ ซึ่งตอนนั้นไฟฟ้ากระแสตรงของเอดิสันเนี่ย work มากๆนะฮะ แต่ปัญหาของกระแสไฟฟ้าตรงก็คือ ส่งกระแสไปได้ไม่ไกล ถ้าเป็นพื้นที่ห่างกันก็ต้องตั้งสถานีจ่ายไฟเพิ่ม แล้วอเมริกาเนี่ยก็คือมันกว้างมากๆนะครับ จะต้องตั้งกี่สถานีถึงจะใช้ไฟได้ทั่วประเทศ แต่เอดิสันแกก็เชื่อมั่นในไฟฟ้าระบบกระแสตรงนี้มากๆเลยแหละฮะ ทีนี้มากันทางฝั่งของไฟฟ้ากระแสสลับบ้างนะครับ ผู้ที่จะมาต่อกรกับเอดิสัน อัจฉริยะนักประดิษฐ์ผู้โด่งดังนั่นก็คือนิโคล่า เทสลา ชื่อคุ้นคุ้นหูไหมครับ ที่เราเคยได้ยินชื่อเทสลาจากรถยนต์ไฟฟ้าของอีลอน มัสก์นั่นแหละครับ ก็เอามาจากชื่อของนิโคล่า เทสลานี่เลยแหละฮะ นิโคล่า เทสลาครับหนุ่มชาวเซอร์เบียที่อพยพเข้ามาทำงานในสหรัฐอเมริกา โดยตัวเทสลานั้นนะครับมีความประทับใจในตัวเอดิสันเป็นอย่างมากเลย และก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเดิม ให้มาทำงานที่บริษัทเอดิสันแมชชีนเวิร์กซึ่งก็คือบริษัทของโทมัสเอดิสันนั่นเองครับ ว่ากันว่าตอนที่มาถึงนิวยอร์กเนี่ยเทสลานั้นมีเงินติดตัวอยู่แค่สี่เซนต์เท่านั้นนะครับก็ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ในช่วงเริ่มต้นการทำงานครับเอดิสันก็ค่อนข้างที่จะพอใจสติปัญญาและความสามารถของเทสลาด้วย หลังร่วมงานกันมาประมาณครึ่งปีครับขณะนั้นกำลังมีการวางโครงสร้างระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ในเมืองอยู่ และติดปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าและเครื่องปั่นไฟครับ มีครั้งหนึ่งที่เอดิสันพูดกับเทสลาว่าจะยอมให้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเลยครับ หากเทสลาสามารถพัฒนาไดนาโมไฟฟ้ากระแสตรงให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เทสลาก็รับข้อเสนอครับ เขาก็หามรุ่งหามค่ำพัฒนาและปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมา เรียกว่าแทบจะยกแผงเลยก็ว่าได้ และแก้ไขจุดบกพร่องในงานชิ้นเดิมของเอดิสันได้อย่างหมดจดครับ พองานเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องได้รับรางวัลที่สัญญาไว้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเอดิสันเนี่ยไม่จ่ายให้กับเทสลาครับ และนอกจากจะไม่จ่ายให้แล้ว ประโยคที่เทสลาได้รับกลับมาก็คือเทสลานายคงไม่เข้าใจอารมณ์ขันของคนอเมริกันสินะ ว่ากันว่ารอยร้าวระหว่างเอดิสันกับเทสลาเกิดจากตรงนั้นนี่แหละฮะ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเทสลาก็ลาออกจากบริษัท มุ่งพัฒนางานประดิษฐ์ของตนเองอย่างเต็มตัว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสงครามไฟฟ้าของทั้งคู่ครับ ในคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เทสลาตัดสินใจจัดตั้ง Tesla Electric Company ร่วมกับโรเบิร์ตเลนและเบนจามินเวล ซึ่งทั้งสองนั้นตกลงจะสนับสนุนด้านการเงินแก่เทสลาและดูแลเรื่องผลประโยชน์ให้ในสิทธิบัตร พวกเขาได้สร้างห้องแลบให้กับเทสลาในนิวยอร์กสำหรับประดิษฐ์และพัฒนาอุปกรณ์ชนิดใหม่ของเทสลาและสำเร็จครับ ในปีเดียวกันนั้นเทสลาพัฒนามอเตอร์เหนี่ยวนำให้สามารถทำงานกับไฟฟ้ากระแสสลับได้สำเร็จและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อวงการไฟฟ้าเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ยังไม่มีมอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพดีพอ ไฟฟ้ากระแสสลับจึงไม่ค่อยได้รับความนิยม ต่อมาบริษัท Westinghouse Electric ของจอร์จ เวสติงเฮาส์นะครับ นักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกัน ได้ซื้อสิทธิบัตรระบบกระแสไฟฟ้าสลับของเทสลาด้วยราคา หนึ่งล้านดอลลาร์ รวมทั้งจ้างเทสลาเป็นที่ปรึกษาด้วยอีกต่างหาก เพื่อนำไปสร้างโรงไฟฟ้ากระแสสลับแข่งกับบริษัท เอดิสัน General Electric ของเอดิสันที่ใช้ระบบไฟฟ้ากระแสตรง และเป็นผู้ครองตลาดอยู่ในขณะนั้น เล่าถึงสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นนะครับ ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับว่าระบบไฟฟ้าในประเทศจะใช้ระบบไหน กระแสตรงกับกระแสสลับก็ต่างมีข้อดีข้อเสียกันทั้งสองฝ่าย ถ้าฝ่ายไหนได้เป็นระบบหลักในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประเทศ ก็พูดได้เลยว่ามีแต่รวยรวยรวยแหละฮะ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะให้ระบบไฟฟ้าของฝ่ายตนเองเนี่ยชนะ โดยฝ่ายเอดิสันครับพยายามชี้นำให้ผู้ใช้เห็นข้อเสียของไฟฟ้ากระแสสลับที่อันตรายถึงแก่ชีวิต ความซวยนี้ครับจึงตกเป็นของสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแมวหมา ม้าวัว หรือแม้แต่ช้างครับ ที่เอดิสันและทีมงานของเขานำมาเป็นเหยื่อของการช็อตไฟฟ้า และก็ถ่ายเป็นภาพยนตร์ออกเผยแพร่ ถ้าอยากดูภาพยนตร์ที่ว่านะครับก็ลอง search คำว่า Topsy ดูแล้วกันครับ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันน่าหดหู่และน่าสงสารมาก หลังจากช็อตโน่นช็อตนี่ไปนะครับก็ได้ผลครับ มีคนกลัวระบบไฟฟ้ากระแสสลับมากขึ้น แต่ยังไม่เท่านั้น จังหวะมันก็โบ๊ะบ้าจริงๆครับ คือช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลสหรัฐกำลังคิดค้นวิธีประหารแบบใหม่แทนการแขวนคอพอดี เอดิสันก็ปรีเข้ามาเลยครับ รับข้อเสนอรัฐบาลประดิษฐ์เก้าอี้ไฟฟ้าที่ใช้ประหารชีวิตคน และแน่นอนครับต้องเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งในความจริงประการหนึ่งก็คือเอดิสันเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่ต่อต้านการลงโทษประหารชีวิต แต่สถานการณ์ในขณะนั้นครับด้วยความที่ต้องเอาชนะกระแสสลับเนี่ยจำเป็นที่เขาต้องยอมตกลงครับ และนักโทษคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ประหารโดยเก้าอี้ไฟฟ้าก็คือวิลเลียมเคมเลอร์ ว่ากันว่าก่อนการประหารนั้น เจ้าหน้าที่ต้องเอาหน้ากากหนังเนี่ยปิดหน้านักโทษเอาไว้ โดยรัดให้แน่นบริเวณเหนือดวงตาครับเพื่อไม่ให้ลูกตาของนักโทษนั้นกระเด็นหลุดออกมาเมื่อกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกาย เมื่อเอดิสันเล่นแรงแบบนี้ครับฝ่ายเวสติ้งเฮาส์ที่มีเทสลาเป็นผู้ออกแบบระบบเนี่ยก็เลยจำต้องแสดงให้เห็นถึงข้อดีของไฟฟ้ากระแสสลับที่เหนือกว่า เพราะมีประสิทธิภาพสามารถส่งไฟฟ้าได้ไกลกว่ามาก ราคาก็ถูกกว่ามากด้วย และไม่ได้เป็นอันตรายมากอย่างที่อีกฝ่ายโจมตีเลย มีครั้งหนึ่งครับเทสลามีโอกาสได้เข้าเลคเชอร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ก็เป็นงานที่มีนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์มารวมกันเยอะนะครับเทสลาก็โชว์ให้เห็นเลยว่ากระแสสลับนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่เห็นครับ โดยการจับสายไฟแรงสูง สองแสนห้าหมื่น โวลต์แบบสบายๆครับ ไฟฟ้าก็ไม่ช็อตตัวเขาเลย การแสดงในครั้งนั้นครับเทสลาใช้เทสลาคอยล์เป็นตัวแปลงกระแสไฟฟ้านั่นเองครับ ในต้นปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ สงครามกระแสไฟฟ้าเริ่มเข้าสู่ช่วงยากลำบาก เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาประสบกับสภาวะถดถอยทางด้านการค้าและการเงิน จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ครับ เกิดเหตุการณ์สำคัญที่กลายเป็นจุดตัดสินสงครามกระแสไฟฟ้าว่าใครจะเป็นผู้ชนะ นั่นคืองานนิทรรศการ World's Columbian Exposition ที่เมืองชิคาโก ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ประมาณงาน World Expo นั่นแหละครับ แต่ในตอนนั้นงานเนี่ยนะครับนับเป็นงานระดับโลกครั้งแรก หลังมีระบบส่องสว่างด้วยไฟฟ้า ว่ากันว่านะครับงานครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว โดยบริษัทของ Westinghouse ครับได้ชนะการประมูลระบบไฟฟ้าแสงสว่างสำหรับงานทั้งหมด จากการเสนอให้ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ ด้วยราคาค่าใช้จ่ายเพียงครึ่งหนึ่งของฝ่ายเอดิสันที่เสนอด้วยระบบไฟฟ้ากระแสตรง คนที่มางานก็ได้เห็นความสว่างไสววิบวับของงานจากไฟฟ้ากระแสสลับในการจ่ายไฟให้กับหลอดไฟเกือบ หนึ่งแสน ดวง ต่อมาในปีเดียวกันนั้นครับหลังจากงานนิทรรศการ รัฐบาลอเมริกันมีโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำ บริษัทของ Westinghouse ตอกย้ำความสำเร็จครับโดยการรับงานสร้างระบบจ่ายไฟฟ้าของโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำที่น้ำตกไนแองการาซึ่งก็ประสบความสำเร็จครับ จากนั้นระบบไฟฟ้ากระแสสลับก็กลายเป็นแบบอย่างของระบบไฟฟ้าทั่วโลก แต่ที่นับว่าระบบกระแสตรงของเอดิสันแพ้แบบหมดจดเลยก็คือในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ครับ เอดิสันก็ประกาศยอมแพ้ และบริษัทของเอดิสันก็เปลี่ยนมาใช้ระบบไฟฟ้ากระแสสลับด้วย ก็เป็นการยอมรับเลยแหละครับว่า เออ กระแสสลับของแกเนี่ยแจ๋วจริง มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ